ค่ะ สวัสดีค่ะพ่อ
สวัสดีครับ
หนูเป็นตัวแทนจาก บ้านคอนสารหมู่2นะคะ จะมาขอสัมภาษณ์ในเรื่องของรายละเอียดหมู่บ้านค่ะ ค่ะ คือบ้านคอนสารของเรามีประวัติความเป็นมาอย่างไรบ้างคะ
บ้านคอนสารนี่ติลูก
ค่ะ
บ้านคอนสารนี่ประวัติความเป็นมาเนี่ย ที่แรก นี่ผู้เฒ่าผู้แก่นี่ เพิ่น ย้ายออกมาจากบ้านขอนแก่นไง มาประมาณจัก10 กว่าคนนี่แหละ มันนั่นมันแรงหลาย เพิ่นเลยย้ายไปอยู่เป็นบ้านห้างโคกบ้านห้าง ทางไปบ้านหนองคุณทางไปบ้านหนองคุณนี่แหละ วันนี้เพิ่นเลยไปตั้งเงื่อนเพิ่นเลยสิตั้งบ้านบ่ได้ เพิ่นเลยว่าให้หาบ้านตั้งบ้านตรงนั้นมันเป็นที่ลุ่ม มันจะตั้งบ้านบ่ได้แต่ก่อนสมัยโบราณเพิ่นจะตั้งโน้นๆมันมาละที่สูงๆ วันนี้เพิ่นเลยสิย้ายออกไปบัดนี้ 3-4 คนนั่น มีกระตาอยู่อันเดียว บัดนี้ข้าวสารก็เอาไปเฮ็ดกินเนาะ ข้าวสารเนี่ยเป็นหุงเป็นนึ่งกินนี่ บัดนี้มันมีกระตาเดียวเพิ่นเอิ้นคอนไหม บ่แม่นหาบมันต่อมีกระตาหนึ่งอยู่ข้างหลังก็ค้อนเอาไปสิ ค้อนไปแล้วบัดนี้มาฮอด ตรงบ้านคอนสารปัจจุบันนี่แหละมาถึงตรงนั้นแหละคนแก่ที่คอนข้าวสารนั่นน่ะ ล้มมันหนักล้มแล้วก็เสียชีวิตตายอยู่บ้องหันเลย บัดนี้ก็เลยตั้งชื่อบ้านนั่นหมู่มานำกันก็เลยตั้งอยู่หันเลยตั้งชื่อว่าบ้านคอนสาร ครับคอนข้าวสารมาเนี่ยพ่อแม่นหาบมาต่อคอนมาหอดกลางบ้านมาหันก็เป็นทางสมัยเก่าเป็นทางจกโลกเนาะ ทางจกโลกทางลึกๆนะแม่
ค่ะ
นั่นแหละตรงนั้นแหละแกก็ตายคอนข้าวสารมาก็ ล้มลงก็เสียชีวิต บัดนี้ก็เลยตั้งชื่อว่าบ้านคอนสาร
ค่ะ
นี่แหละประวัติ
หมู่บ้านของเรามีสถานที่สำคัญไหมคะ
สถานที่สำคัญเนี่ยก็คือดอนปู่ตาครับเป็นที่สักการะบูชา แล้วก็มีไม้ อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติไม้ประดู่ต้นใหญ่ที่สุด ของจังหวัดมหาสารคาม กอดห้าหกคน ห้าหกคนเนี่ยกอดไม่กอดบ่หุ่มมันชาวบ้านบ้านเฮาเอิ้นก็มากอดบ่หุ่ม ต้นนั้นต้นใหญ่ที่สุดของจังหวัดมหาสารคามเลยมีต้นเดียว เดี๋ยวนี้วัฒนธรรมพวกใดเพิ่นก็ออกมาอยู่จังเดือนที่แล้วเนี่ยก็มาจาก กรุงเทพ สำนักงาน วัฒนธรรมมันก็มาเมืองว่าต้นไม้ต้นนี้มันใหญ่ข้างใหญ่ข้างอีหลีทั้งใหญ่ทั้งยาว นั่นแหละครับเราบัดนี้เพิ่นก็ดอนปู่ตาก็เป็นที่สักการะบูชาของหมู่บ้านน่ะ
ค่ะมีดอนปู่ตาเป็นสถานที่สำคัญของหมู่บ้านนะคะ
ครับดอนพุตา
แล้ว หมู่บ้านของเรามีความโดดเด่นด้านเอกลักษณ์หรือว่าอัตลักษณ์อย่างไรบ้างคะ
ความโดดเด่นของหมู่บ้านนี่ครับบ้านคอนสารนี่แต่
ค่ะ
บ้านคอนสารนี่ก็นี่แหละก็มีกลุ่ม ความโดดเด่นกับกลุ่มทอผ้า กลุ่มทอผ้าผ้าไหมเนี่ยผ้าไหมมัดหมี่เนี่ย แล้วก็เอาไปขายไปโชว์แถวกรุงเทพเมืองทองธานี ของงานของพระเจ้าอยู่หัวงานของพระเทพจังซี่ก็เดี๋ยวเอาไปโชว์แล้วก็ไปขาย เอาไปขายไปถอนรายใดแม่บ้านเพิ่นเก่ง ว่าไงว่าแม่บ้านนี่เขาทำได้หมด ไล่อย่างมาใหม่ๆจังขอเจ้าฟ้าหรือวันวลีนี่ กับบ้านนี่แหละ เป็นตำบลวังแสงบ้านนี่แหละต้นตำรับ
ค่ะ สินค้าโอท็อปของหมู่บ้านเราคืออะไรคะ
สินค้าโอท็อปนี่เป็นของบ้านคอนสารนี่เป็นผ้าพันคอไหม
ที่ทอเอง
ครับ ทอเองทอมือเองเลยเป็นผ้าพันคอ กะส่งขายทั่วประเทศคือกันนี่ก็ได้ ผ้าพันคอเนี่ยเป็นผ้าพันคอ ก็ส่งขายทั่วประเทศคือกันก็ได้รับ สนับสนุนจากผู้ละทางในผู้ละ ทาง พัฒนาชุมชนเนี่ยอย่างเนี้ยก็นี่แหละเป็นกลุ่มจัดตั้งกลุ่มขึ้นมากลุ่มเป็ดจัดเป็นกลุ่มทอผ้า พันคอ แล้วก็ส่งขายแล้วก็มีงานใดก็ทำ แต่งานกาชาดงานประจำปีนี่เราเขาไปขายจังหวัดของจังหวัดเป็นที่โดดเด่นคนกับคนจากหลาย
ได้ส่งออกส่งโอท็อปตลอดใช่ไหม
ก็ได้ส่งตลอด ได้ส่งตลอดครับ ก็ได้ส่งตลอดบ้านคอนสาร
ขอขอบคุณคุณพ่อนะคะที่ได้ให้รายละเอียดของหมู่บ้านค่ะและขอขอบคุณที่ได้ให้สัมภาษณ์วันนี้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม ครับ ครับผมครับครับขอบคุณครับ